มาทำความสะอาดตาให้คุณกันครับ อุปกรณ์ก็มีนิ้วของเรานะครับเติ้ลจะใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งแบบนี้ แล้วก็ไฟนะครับจะเป็นไฟโทรศัพท์ไฟฉายหรือไฟอะไรก็ได้ที่เป็นแบบนี้ แล้วก็ cotton bud หรือว่าที่แคะหูหรือใครจะใช้เป็นไม้อะไรก็ได้นะครับ แบบนี้ไปเริ่มทำกันเลยเอานิ้วมาวางตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ว่านิ้วต้องนิ่งมากเลยนะ ซึ่งมันยากมากเพราะว่าเติ้ลเป็นคนแบบอยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้ คือเขาทำยังไงให้มือมันอยู่นิ่งๆอ่ะช่างมันเดี๋ยวมาลองดู ได้ปะได้ไหม Focus, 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 focus. เป็นไงบ้างครับทุกคนทำความสะอาดตาครั้งแรกพอได้ไหมต้นอาจจะมือไม่ค่อยนิ่งนะครับ มันก็เลยอาจจะแบบสั่นๆนิดนึงอาจจะยังไม่เหมือนนิดนึงก็ขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวจะลองไปฝึกเยอะๆนะบ๊ายบาย